วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ดร.สุทธิพร ขนอม ผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ ดาหลาสะเต็มคิดส์ ปี สอง ครั้งที่ สอง พร้อมนายธินกรกลังจินดา รองผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง โดยมีกลุ่มนักเรียนแกนนำเครือข่ายรักป่าบาลา ของโรงเรียนในสังกัดที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อมุ่งส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ และมีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบโดยใช้บริบทของชุมชนท้องถิ่นเป็นฐาน ตลอดจนส่งเสริมการมีจิตวิทยาศาสตร์ที่ดี พัฒนาศักยภาพ และเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนกลุ่มเครือข่ายรักป่าบาลา ให้ได้รับความรู้และความเข้าใจในเรื่องทรัพยากรในท้องถิ่น ป่าบาลาฮาลา ในหลักสูตร นักวิทยาศาสตร์บาลา เรียนรู้เรื่องดาลา พัฒนาสู่อาชีพอย่างยั่งยืน ตามแนวคิด สเต็มศึกษา โดยมีวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช และภาคีเครือข่าย ถ่ายทอดความรู้ ณ ห้องประชุมวังหลัง โรงเรียนบ้านกูวา อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส
เครือข่ายรักป่าบาลาเป็นเครือข่ายที่รวมตัวกันของโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนมาจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่า สวทช ซึ่งเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและก็ศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของ นักเรียนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ดาหลาสเต็มคิดปีสองครั้งที่สองสำหรับนักเรียนแกนนำในเครือข่ายรักป่าบาลาในครั้งนี้นะครับ เรามีวัตถุประสงค์ ในการพัฒนาศักยภาพและก็เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับเด็กและก็เยาวชนในพื้นที่เป็นการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการคิด และก็เป็นการสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการทำงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงๆฝึกการทำงานอย่างเป็นระบบ
ค่ะงานวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนชนบทนะคะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ มีวัตถุประสงค์ของโครงการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสคือส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะในกลุ่มเครือข่ายรักป่าบาลาจังหวัดนราธิวาสค่ะส่งเสริมให้คุณครูมีการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะโดยเชื่อมโยงกับบริบทของชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดนราธิวาสค่ะในส่วนของนักเรียนนะคะเราก็จะเน้นไปถึงการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เบื้องต้นสำหรับนักเรียนชั้นระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายนะคะในจังหวัดนราธิวาสค่ะให้มีทักษะกระบวนการคิดสามารถคิดแก้ปัญหาลงมือทำปฏิบัติงานแล้วก็สามารถพัฒนากระบวนการต่อยอดไปถึงการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพใน สมรรถนะของนักเรียนในให้ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฟุตสารมะลีจากโรงเรียนบ้านบุเกตาสำหรับ สอง วันที่ได้มาร่วมกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ดาหลาสเต็มคิดปี สอง ครั้งที่ สอง ได้มีกิจกรรมมากมายให้พวกเราได้ทำซึ่งพวกเราได้รับความรู้และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลให้กับเพื่อนที่โรงเรียนต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัศกีนมะเยงโรงเรียนเทพประทานไทยยืนยง หนูเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ ขอขอบคุณพี่ๆทีมงาน สวทช ที่ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ กิจกรรมในครั้งนี้สนุกและได้ความรู้มากค่ะ ขอบคุณค่ะ